ัีครบขอดูใบอนุญาตหน่อยนี่ฮะข้างหลังขนอะไรมาอ๋อก็ขนมาเขาาปิดมันทั้งนั้นเลยมาจากไหนมาจากปากครับแล้วจะไปไหนไปพุงเข้าไม่ได้อะมันแผลบเลยอย่างนี้ต้องจับ พี่จะบ้าเหรอจากปากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วมยี่สิบปีแล้วพี่อะไรมันมันเข้าไปได้ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลยแต่วันนี้ต้องจับจับข้อหาอะไรขนมันไปพุงไม่จะทําอะไรอย่างนี้ต้องจับไงมราจะจับได้ยังไงกูบอกแล้วไงมันมันเข้าไปไม่ได้มันไม่ผิดครัเส้นที่เข้าไ่ได้ไม่ผิดได้อย่าเพิ่งเข็นอะไรมึงยาวกูใช่ไหมฮะไม่พี่แต่พี่มีเหตุผลมึงยาวคือเส้นเนี่ยผมขนมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหมมีพี่มาจากไหนมาจากปาก ปลาใครหุ้นเส้นหุ้นเส้นอะไรวะะ,ะ,ะจะไปไหนเนี่ยไปต้นขาครับเปิดดิเปิด,ปดน้ำมันทั้งนั้นเลย เอาคนลามาไงพี่เอาเข้าไปไม่ได้ที่จะบ้าเหรอไม่เอาเข้าผมจะขี่ไปไงต้องจับอะไรมมันนี่เข้าไปไม่ได้ใช่มันเทศไม่ได้มันแก้วไม่ได้สับปะรดอะได้มันสับปะหลังไม่ได้เหวได้ช้างได้มาฮะงงัไหมไม่งงควาย หน้ามันหน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้บ้าไปแล้วก็เมื่อก่อมนมะันเข้าได้อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้ามเขาว่าใครไม่ไม่พี่อะใครไขโตซาสันใครวะไขโตซาตสาันไขโตซาสันในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั่วจากวอรีน่า ช่วยในการดักจับไขมันงงโฆษณาใช่ไหมใช่อ๋อ